สามเม็ด
พอแล้วพอแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สามเม็ดนี้ฮะ เริ่มนับเลยนะฮะ
ครับ
ห้าสี่สาม
好，三
สอง
二，
สองจุดเก้าสองจุดแปด
โอ้ใจเย็นไปหนึ่งเลยก็ได้
พอแล้วไหม
พอแล้วมั้ง
พอแล้วนะหนึ่งโอเค
ครับ
โอ้ยชิวๆเลย
เรียบร้อย
เออพี่
ชิวๆเหรอ
ไม่หิว
<laughs>
他说是
โอเคใครได้ใครได้
คลายคลายคลายได้ปะคลายได้ปะ
好吃吗？
ใครได้ใครได้
好。
ใครได้ โอเค
So this is the punishment that we uh, we have for Gulf, is to eating the plum, which is quite sour and salty as well.
โอเค ทุกคนฮะ
ครับ
เซอร์ไพรส์และขนลุกทั้งตัว เพราะมีกติกาลับซ่อนอยู่ในเกมนี้ฮะ
อุ้ยคืออะไรเหรอครับ
กติกาลับของเราคือ
ครับ
บ๊วยที่คายออกมาแล้ว ฝั่งตรงข้ามต้องอมต่อ
อุ้ย อันนี้มีอยู่ในสคริปต์ด้วยเหรอครับ มีด้วยเหรอ
ไม่มีพูดเล่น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 
ครับ 他说就是梅子呢，就是凸出来的梅子，那对方呢需要就是再去衔一衔，去尝一尝那个味道。
กราฟเป็นไงบ้างบ๊วย นี่คือพี่มิวเขาคือแบบทำไม ลดให้นะ
ใช่ครับ
จากเจ็ดเม็ดเหลือประมาณกี่เม็ดได้เมื่อกี้
เหลือสาม
สามครับสาม
สามเม็ดเองซอฟๆ
สาม
เอาจริงๆก็ชิวๆครับ
เอ้ย
เฮ้ย
พี่ขอจานที่เหลือไว้
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับเข็มครับเข็ม
เออ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับผม
ครับ said he's it's too easy for him, so Mew said maybe get the plate again.
โอเค ก็ทำภารกิจไม่สำเร็จก็โดนทำโทษเป็นธรรมดา
ครับ ครับผม
นะฮะ เพราะฉะนั้นลูกทีมมายืนประกบข้างๆ